เมล เดอะแกรนจากสวีเดน ปีกองไหว้ครูเลยครับคุณศิลักษ์ครับเชิญครับ
ค่ะและวันนี้ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะทุเรียนอบแห้งเฟรชไดค่ะตราเวจจี้เทลนะคะ วี เอ เอเจนซี่นะคะผลิตภัณฑ์ค่ะอาหารเสริมจากธรรมชาติโลเซ่ เดอะไพรเวทคลินิกความงามและศัลยกรรมนะคะ พรวัสดุก่อสร้างมินบุรีจำหน่ายวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดนะคะจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังนะคะพร้อมทั้งจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลค่ะศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่
อ่ะมาในรูปแบบมวยไทยสามยกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ย่นย่อก็จะสนุกมากขึ้น ก้องนคร ศิษย์ประกายฟ้ากับทางด้านนักชกจากสวีเดนนะครับอีเมล เดอะแกรนด์สู้กันสามยกใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้แบบครบเครื่องนะครับ ยินดีกับทางด้านผลงานของสดุดีมาแชร์ยิมนะครับ คำนี้ก็ไปฉลองกันที่ร้านต้นทองครับ คุณอิทธิพลทิพย์ทองฝากประชาสัมพันธ์มาแล้วก็ยินดีโดยมีคุณบอลเชิญยิ้มครับผู้เป็นพ่อก็จะไปฉลองกันที่นั่นอ่ะเดี๋ยวติดตามครับเด็กคนนี้ โชว์ฟอร์มได้สวยงามดีวันดีคืน
No. No.
อ่ะเรียบร้อยครับเรื่องของการบริกรรมคาถา ยกแรกครับ สมศักดิ์ประเสริฐประสาทครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที วันนี้นำทีมโดยดรพิทักษ์ทองแผ่นครับสุรชัยหานชิน รูปแบบมวยไทยนะครับอ้าวเดี๋ยวดูครับ โอ้โหอ้าวแล้วครับ ซ้ายกับขวานะครับใส่กันแล้วครับ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเยอะ มีอะไรใส่ให้หมดครับ แม่โดนศอกแล้วครับอ้าวครับแตกหรือเปล่าครับหางคิ้วขวา ซ้ายกับขวาอย่างที่เรียนไว้แตกเลยครับหางคิ้วอ้าวครับยกแรกก็ได้แผลแล้วครับ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิง ได้เวลาพัวพันพัวนัวแล้วครับนี่ครับมวยไทยมันต้องอย่างนี้ครับ เคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วมันรำคาญต้องอย่างนี้ ซ้ายกับขวาต้องชิงกันออกอาวุธใกล้ๆเลยครับโอ้ย ซ้ำที่เดิมครับแพทย์สนามเตรียมตัวครับอย่างนี้ ไม่เหงาแล้วครับ โอ้เลือดหลั่งรินท่วม เอส ดี ยี่สิบแปดแล้ว อุ้ยอ้าวขวาไปซ้ายมา คนละทีคนละแข้งคนละดอกครับ นี่ครับอรรถรสของณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นโดนอีกแล้วครับโอ้ โหหักศอก สามทีโดนสามครั้ง แม่เป็นวันนี้พกไปแล้วครับดวงตาด้านขวามืดมิด บวมเป่งโดนซ้ายอีกแล้ว อ้าวแล้วครับพยายามจะงัดศอกสู้ ดูจังหวะไล่แขนกดแขนเสียบนะครับ กรรมการสมศักดิ์แยกออกมา แม่ยกแรกก็เลือดท่วมจอแล้วครับเตะซ้ายศอกซ้ายครับ ทางด้านของอีเมล นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยโอ้ยซ้ายอีกแล้วครับ เตะสะเทือนสางเลยนะครับโดนเข้าไปแต่ละดอก อดรนทนไม่ไหวครับนายห้างเชิดชัยจะมีรางวัลพิเศษให้หรือเปล่า ไม่ใช่เฉพาะมวยสากลอย่างเดียวครับมวยไทยขออนุญาตมอบด้วยครับ ขออนุญาตมอบให้ด้วยต่อยสนุกอย่างนี้โอ้ ศอกซ้ายครับหล่นทั้งยืนครับ ไหวไม่ไหวครับเรียบร้อยครับจบยกแรกครับโอ้เด็ดขาดมากครับ เตะซ้ายต่อยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายครับหล่นเลยครับทีเดียว โอ้ไม่น่าเชื่อครับเด็ดขาดมากครับ นี่ครับประธานจัดการแข่งขันคุณวัชชานนท์คุณณรงค์วัฒน์ดูภาพช้าครับ แม่ดูดีๆนะครับปังเข้าไปครับ ดำชาวลาครับโดนเต็มสันหมัดสันศอกครับ นี่ครับดูโหนกคิ้วขวานะครับโอ้โหดวงตาปิดเลยครับโดนตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับนี่ครับไปเล่นเขาก่อนครับหลังจากนั้นครับ ศอกนี่คืนสนองครับทีเดียวครับ โอ้โหหล่นทั้งยืนเลยครับ ดูนะครับอีกมุมหนึ่งครับดึงจังหวะ เกี่ยวแล้วสับครับโอ้โหเต็มเต็มใบครับ จบยกแรกครับเด็ดขาดมากครับดูอีกมุมนะครับดูกันหลายหลายมุมครับอืมขาเป็นเลขสี่เลยครับ เรียบร้อยครับจบยกแรก พักชมโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณสมิงขาวบนเวทีครับพักแป๊บเดียวครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็กรรมการชูมือเลยครับ ยกหนึ่งเท่านั้นก้องนครนะครับศิษย์ประกายฟ้า มาแบบงงๆมึนๆมึนๆ